อ่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาไปทำแบบฝึกหัดหน่วย ข้าวที่หนูชอบรับประทานนะคะ วิชาภาษาอังกฤษหน้า หกสิบสาม และ หกสิบสี่ ค่ะ อ่า เด็กๆ เตรียมดินสอและยางลบให้พร้อมเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เรามาเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีฟ้าหน้าที่ หกสิบสาม นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาเขียนตามรอยประ Read track and write the words Read track and write the words นะคะ เด็กๆ อ่านนี้รูปแรกเป็นรูป M ตัว M นะคะ M man คนผู้ชาย ให้เด็กๆลากเส้นจากข้างล่างตามรอยประขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง ขึ้นข้างบน และลงข้างล่างนะคะ ตัว A ก็เหมือนกันจากข้างล่างขึ้นข้างบน ลงมาค่ะ แล้วก็ขีดตรงกลาง ตัว N N ขึ้นข้างล่างขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง และขึ้นข้างบนนะคะ ขณะที่เด็กๆหัดเขียนให้เด็กๆหัดท่องไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ M A N man คนผู้ชาย ต่อไปบรรทัดข้างล่างนะคะ การเขียนตัว M เล็ก ขีดลงมาก่อนค่ะ โค้งขึ้นไปข้างบน ลงมาแล้วโค้งข้างบนขีดลงมาค่ะ ตัว A วาดกลมๆเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆลากจากข้างบนลงข้างล่าง ตัว N ลากจากข้างบนลงข้างล่างแล้วโค้ง ขีดลงมาข้างล่างค่ะ โอเคเก่งมากค่ะ เด็กๆไม่ตรงเส้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆใช้ความพยายามนะคะ อ่า ต่อไป N N nurse นางพยาบาล อันนี้เด็กๆก็ง่ายละ เด็กๆก็ลากตามเส้นเลยค่ะ จากข้างล่างตัว N นะคะ เด็กๆลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน ขีดเฉียงลงมา ขีดเส้นตรงขึ้นไปค่ะ อ่า ต่อไปตัว U ลากจากข้างบนลงมาแล้วโค้ง แล้วก็ขึ้น เก่งมากค่ะ อ่า ตัว R จากข้างล่างนะคะ ขีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนโค้ง โค้งค่ะ แล้วก็ลงมา ตัว S เริ่มจากข้างบนโค้งลงมาตามรอยเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ตัว F ก็เหมือนกันค่ะ ขีดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ขีดเส้นตรงสองเส้นค่ะ เก่งมากค่ะ แล้วข้างล่างอีกหนึ่งเส้นเป็นตัว E ทั้งหมดสามเส้นนะคะอ่าต่อไป N ค่ะ ลากลงมาเลยค่ะ N U R S E nurse นางพยาบาล เด็กๆเวลาเขียนเด็กๆอย่าลืมท่องคำศัพท์ไปด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้นะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราก็จะไปเจอคำศัพท์อีกหนึ่งคำ ตัว O O orange orange อ่ะเด็กๆเริ่มเขียนเลยค่ะ กลมๆเลยค่ะ เก่งมากอ่ะตัว R ลากจากข้างล่าง โค้งเลยค่ะ R A N G E orange orange แปลว่าส้มผลไม้ที่เด็กๆชอบทานนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆค่อยๆฝึกนะคะ เด็กๆวันนี้ไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เด็กๆเขียนต่อก็ได้ เพราะเด็กๆมีเวลาว่างเยอะแยะ แต่ว่าเด็กๆก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สิ่งของไม่ต้องเอาเข้าปากนะคะเด็กๆ อ่า เขียนเลยค่ะ A N G E orange orange ค่ะ ตรงนี้เด็กๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเด็กๆเตรียม เตรียมไปเปิดหน้าที่ หกสิบสี่ ค่ะ อ่ะ เด็กๆ เปิดเจอหรือยังคะ หน้าที่ หกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำภาษาอังกฤษอีกหนึ่งหน้านะคะ คำสั่ง rearrange the letter to form the correct words rearrange the letter to form the correct words อ่ะ ให้เด็กๆอ่านคำศัพท์ตามคุณครูนะคะ R I C E rice ข้าว F A R M E R farmer ชาวนา B U F F A L O buffalo buffalo แปลว่ากระบือ C O W cow วัว F I E L D field แปลว่าทุ่งหญ้าหรือทุ่งนาบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ อ่ะ ให้เด็กๆเอาคำศัพท์ที่กำหนดให้ทั้งหมด ห้า คำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องตามรูปภาพนะคะ อ่ะ รูปที่หนึ่ง รูปทุ่งนา F I E L D ให้เด็กๆเติมเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ รูปต้นข้าวก็จะเป็น R I C E rice ข้าว ต่อไปรูปชาวนาค่ะ F A R M E R farmer ชาวนา ต่อไปรูปอะไรเอ่ย รูปกระบือใช่ไหมคะ อ่ะ B U F F A L O ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะ รูปวัวนะคะ C O W cow วัว สำหรับสัปดาห์นี้ ให้เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
Da da da.